ดีครับเพื่อนเพื่อนกลับมาเจอกันใหม่อีก แล้วนะครับ ครั้งนี้เรามาด้วยการถ่ายเครื่องบินนะครับ ไลออนแอร์กำลังจะขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายแอร์เอเชียไหมครับผมเห็นเขา เอา ที่ขนสัมภาระมา เก็บกระเป๋าไว้ให้แอร์เอเชียมานะ ผมเห็นอยู่อยู่ตรงนี้ นู่นนะครับเห็นรถจอดอยู่ตรงนู้นไหม นั่นนะครับ ไลออนหันมาแล้วนะครับ ผมมาเมื่อกี้เห็นกำลังสตาร์ทเครื่องอยู่ นี่นะครับ สนามบินตรัง ออกมาแล้วนะครับ ไลออนแอร์นะครับ โบอิ้งเจ็ดสามเจ็ด ไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบดูไลออนบ่อยๆนะครับ เครื่องเครื่องบินสายการบินไลออนแอร์เสียงมันจะดังนะ ตามที่ผมดูมา ตอนนี้สนามบินตรง ทางตรงข้ามนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ แล้วก็มีการต่อรันเวย์ทางฝั่งนู้นด้วยนะครับ โอเคไปนู่นไลออนไปนู่นแล้วนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วย ภาพสนามบินใหม่นะครับ โอเคเจอกันบ๊ายบาย